เอาละครับก็วันนี้ ผมจะมา บอกเรื่อง เอ่อ ผมจะมาเปิดช่องนะครับ ผมจะมาทำคลิปตั้งแต่วันที่สิบเก้าครับ ซึ่งผมจะอัพทุกๆวันเสาร์นะครับ แต่ถ้า ว่างอยู่ก็จะอัพวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็น cast เกมหรือไม่ก็จะเป็น พาไปเดินเล่นอะไรแถวๆนี้แล้วไหม เออ แต่ตอนนี้เรื่อง cast เกมผมน่าจะเลือกต้องเลือกเกมก่อน ผมจะถามทุกคนก่อนนะครับว่าจะให้เป็น อาร์ โอ วี หรือ Roblox นะ ถ้าไม่ดีกว่าผม cast โร Free Fire ดิเอ้ย อาร์ โอ วี เออ พูดผิดได้ไงวะเนี่ย โอ้ โอเคฮะก็จะมาแค่นี้แหละครับ เจอกันฮะ